สวัสดีค่ะ Guten Tag มื้อนี้ก็มีเมนูนะคะ ปุ่นปลาแซลมอนค่ะ ได้ผักกินนำก็เป็นบวบนะคะ นำบวบไปล้างน้ำค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็เอาบวบลงไปต้มให้สุกนั่นเองนะคะ เมนูมื้อนี้ก็เหม็นอีกแล้วค่ะ ในครัวในบ้านก็เหม็นทั่วถึงเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นปลาร้าค่อนข้างที่จะแฮงค่ะ หลังจากที่เราลวกบวบ เราก็มาคั่วพริกเด้อค่ะ มีหอมกระเทียมแล้วก็พริกสดที่เราปลูกเองนะคะ เอามาคั่วไฟแล้วก็มีมะเขือเทศนำค่ะ ลืมบอกไป เสียงก็สิแหบๆแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าบ่สบายนั่นเองค่ะเป็นหวัดลงคอ
เป็นหม้อต้มปลาแซลมอนของเรานะคะ กลิ่นก็จะค่อนข้างทำร้ายร่าง เขาก็เลยจะใช้ฝาหม้อปิดไว้แล้วก็ต้มไปนำเด้อจ้า นี่ปลาแซลมอนป่นจ้ะ
บัดนี้ก็หม้อปลาร้าที่เราต้มไว้ค่ะ ก็เป็นปลาแซลมอนแช่น้ำแข็งนะคะ เราก็เอาไปต้มเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เด้อค่ะ เพราะกลิ่นมันค่อนข้างจะทำลายล้างมากเลยนะคะ เหม็นมากๆค่ะ หลังจากเราเอาพริกไปคั่วเรียบร้อย เราก็เอามาตำในครกเด้อค่ะ เห็นควันบ่คะ ยังร้อนเลยค่ะ คั่วไปเม็ดพริกก็แตกกระจายเลยนะคะ เพราะว่าใช้ไฟค่อนข้างที่จะแรงค่ะ หลังจากที่ตำได้สักพักค่ะ บักพริกกระเทียมมันก็บ่แหลก มันก็หลุยไปหลุยมาอยู่ค่ะ ก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ใส่เนื้อปลาหยังลงไปเรียบร้อยแล้วก็ยั่วๆได้จักพักหนึ่งค่ะ โขกๆยั่วๆ มันก็ยังบ่แหลกเด้อค่ะ ตำไปคักๆก็ย้านบักพริกกระเด็นเข้าตาค่ะ ก็เลยสรุปว่าใช้เครื่องปั่นเลยค่ะ ปั่นปลาแซลมอนแล้วก็ปั่นพวกพริกอิหยังเด้อค่ะ ให้มันแหลก มันก็เลยละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยค่ะ ภาพนี้ก็แม่นว่าตำอยู่เด้อ ตำแต่มันก็บ่ละเอียด มันมื่นค่ะ ข้อยก็ดันไปใช้ครกไม้เด้อค่ะ ครกหินก็บ่ได้ใช้บัดนี้ มันก็เลยมื่นค่ะ สรุปว่าใช้เครื่องปั่นดีกว่าค่ะ เห็นบ่ มันมื่นตะหลุยไปตะหลุยมาอยู่ค่ะ มันตำบ่ได้ ยั่วๆๆ โขกๆๆๆ ก็ยังบ่แหลกค่ะ บัดนี้ข้อยก็จะใส่เนื้อปลาแซลมอนลงไปเด้อค่ะ ตอนนี้เราก็สิมายั่วนะคะ มาตำเนื้อปลาให้มันละเอียดก่อน หรือว่าให้เนื้อปลานั้นเย็นก่อนค่ะ จะได้เอาไปใส่ในเครื่องปั่นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาที่เราต้มใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะ สูตรของข้อยก็คือมันบ่มีปลาคือจั่งอยู่บ้านเราเด้อค่ะ ก็เลยได้อาศัยปลาแซลมอนนี่ล่ะค่ะ แช่น้ำแข็ง ก็เลยเอามาเฮ็ดปุ่นปลาค่ะ เป็นสูตรดัดแปลงเด้อค่ะ สิหาปลาช่อนหรือปลานาบ้านเราก็บ่มี อยู่นี่มันก็สิมีแต่ปลาแช่น้ำแข็งเด้อค่ะ ข้อยก็เลยคิดได้ โอ้ นึกอยากป่นปลา ก็เลยมีปลาแซลมอน ก็เลยเอาปลาแซลมอนนี่ค่ะ มาต้มใส่น้ำปลาร้าค่ะ แต่มื้อนี้ข้อยก็ลืมต้นหอมกับต้นหอมผักชีก็บ่ได้ซื้อมาเด้อค่ะ เราก็จะยั่วๆให้อายความร้อนออกไก เนื้อปลากับพริกมันละเอียดหน่อยหนึ่ง เราก็จะไปใส่เครื่องปั่นเลยจ้ะ เนี่ยภาพที่ได้เด้อค่ะ คือเอาใส่เครื่องปั่นค่ะ แล้วก็มีกุ้งมาทานนำเนาะค่ะ น้อยหนึ่งนะคะ เป็นกุ้งทะเลนั่นเอง ก็เป็นกุ้งแบบสำเร็จรูปค่ะ เราซื้อมาเราก็ไปอบใส่ไมโครเวฟนะคะ ให้ร้อน แล้วเราก็มากินกับปุ่นปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ ใส่ผงนัวลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าปลาร้าบ่ค่อยเค็มปานใด ข้อยใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าข้อยย้านกลิ่นมันแฮง ขนาดว่าใส่หน่อยเดียว ปิดฝาไว้ เปิดแค่ครั้งเดียวเด้อค่ะ ควันมันออก บัดนี้เราเปิดอายความร้อนระบายออก กลิ่นมันก็ยังออกเด้อค่ะ ข้อยก็ว่า โอ้ กลิ่นแฮงคักเนาะ ถ้าเป็นครัวคือจั่งบ้านเราอยู่เมืองไทย เราก็จะเป็นครัวเปิดแบบธรรมชาติ เราต้มไปกลิ่นมันก็จะระเหยไปตามธรรมชาติแม่นบ่คะ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นครัวอันสไตล์ยุโรปเนาะ เวลาเราเฮ็ดอันของเหม็นๆหยังประมาณซี้ หรือผัดกะเพรา กลิ่นมันก็จะฟุ้งอยู่ในบ้านเด้อค่ะ กลิ่นมันก็สิบ่ไปใด เพราะเวลาหน้าร้อนเราก็ต้องเปิดประตูหน้าต่าง แต่ว่าอยากสิบอกว่าเปิดได้ก็คือเก่าค่ะ แมงวันก็หลายหลายค่ะ เราเปิดปุ๊บเราบ่มีอันดางหรือมุ้งกั้นปิดกั้นหน้าต่างไว้เด้อค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอันปุ่นปลาแซลมอนน้ำปลาร้าเฮาเด้อค่ะ ปลาทูบ่มี ปลาบ่มีก็ใส่ปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ ดัดแปลงเอา แล้วก็มีบักบวบเด้อค่ะ ต้มเรียบร้อย แล้วก็มีกุ้งนะคะ นี่ ใส่กุ้งลงไปค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ มาค่ะ มาทานนำกันค่ะ ง่ายๆเด้อ ปุ่นปลามื้อนี้ นึกอยากกินค่ะ